ขายอาหารยังไงให้ได้พันล้านบาท กรณีศึกษาตอนนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ นั่นก็คือ MAGURO กรุ๊ปครับ ที่มีทั้ง MAGURO ฮิโตริชบู และ Something Together ซึ่งหลังจากที่มียอดขายทะลุไปถึง 1,000 ล้านบาทแล้วก้าวต่อไปของเขามันยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอนครับ เพราะเขากำลังจะก้าวเข้าสู่บริษัทมหาชน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่ายอดขายพันล้านก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆแล้วนะครับ แต่การที่ก้าวเข้าไปสู่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ หมายความว่าวิสัยทัศน์ความคิดมันยิ่งใหญ่กว่านั้นแน่นอน วันนี้ครับผมนัดพี่โชค MAGURO ที่นี่ครับในการพูดคุยกันว่าเอ๊ะพี่ทำยังไงเนี่ยตั้งแต่ร้านเล็กๆที่บางนาจนถึงการเติบโตที่มโหฬารแบบนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้คุยให้ง่ายเล่าให้ใกล้ คุยกันใน Insight InSET กับผมไกด์รัฐศักดิ์ครับ พี่ฮะผม
นะฮะ
อยากคือปกติเวลาแบบคุยกันเนี่ยจะแบบว่าเอ๊ะชื่อและตามด้วยแบรนด์ที่รู้จักแบบอยากอ่านว่าโชค
อืม ฮะ
MAGURO แต่นึกในใจเอ๊ะหรือโชค MAGURO แบรนด์นี้มันอ่านว่า
อ่า
MAGURO หรือ MAGURO นะพี่
จริงๆเนี่ยมีคนอ่านจริงๆมันอ่านได้สองแบบแหละเพราะมันเป็นชื่อปลาของญี่ปุ่น
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะแต่ว่าของเราเนี่ยอ่านว่า MAGURO
มากุโระนะ
ในบริษัทใช่แต่ถ้าอ่าน MAGURO ก็ไม่ผิด
ไม่มีหักตังค์พนักงานอย่างนี้นะ
ไม่มีฮะ
<laughs> โอ
อ่าน้ได้สองแบบ
อ่านได้สองแบบนะอาจจะได้แบบเคลียร์กันตรงนี้นะว่าเป็น
ใช่ครับ อ่าแต่ของเราเรียก MAGURO
MAGURO เพราะนั้นวันดีเป็นรายการพี่โชค
ครับ
MAGURO สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่มารุโกะก็โอเคแล้วครับเพราะคราวที่แล้วก็มีคนเรียกมารุโกะอยู่หลายครั้ง
อ๋อมีมารุโกะ
ใช่
โอ้โห
เรียกผิด
ชื่อ ชื่อไม่น่าจะแบบว่าผิดแปลกเลยนะแต่ก็แบบ
นะฮะ
มันเหมือนเป็นปัญหาโลกแตกเนาะก็เลยแบบเคลียร์กันไปเลยว่าอะถ้าเขาดูแล้วจะได้รู้ว่าอ๋อโชคมากุโระ
ครับ มากุโระ
โอเคร้านอาหารญี่ปุ่นก็มีเยอะนะ
อืม
แข่งกันก็เยอะนะเป็นพรีเมียมก็ด้วยแล้วเป็นพรีเมียมที่เอ้าเป็นพรีเมียม mass อีกแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นตลาดอาหารญี่ปุ่นที่แบบแข่งกันแบบเลือดสาดอ้าเข้ามาขนาดนี้ตอนนั้นนะ
เออจริงๆ ก็ถ้าย้อนไปนะเมื่อประมาณ10ปี9ปี10ปีที่แล้วเนี่ย อ่ามันก็เริ่มจากความชอบก่อน
อืม
ความชอบทานความชอบกินอะไรเงี้ยพวกเราเองก็แบบมีโอกาสได้ไปกินไปทานอะไรเงี้ยซึ่งอาหารญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในอาหารที่เราชอบกันอยู่แล้ว เราไปทานปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออเราชอบวัตถุดิบอะไรที่มัน มีความพรีเมียม เรามีโอกาสได้ไปประเทศญี่ปุ่นบ่อยๆซึ่ง เราคิดว่าเฮ้ย ร้านของเขาเนี่ย คุณจะเข้าเดินสุ่มไปร้านแบบซีซัวเข้าไปเนี่ยมันก็ได้รับคุณภาพวัตถุดิบที่คล้ายๆกัน
อ่า
แล้วมันก็ดีเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยคิดว่าเออมันก็ที่บ้านเรามันก็ยังมีโอกาสหรือมีช่องว่างตรงนี้อยู่เพราะว่า เมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วไอ้พวกอาหารญี่ปุ่นที่เป็นพรีเมียมเนี่ยของบ้านเราอ่ะมันยังมี ผู้เล่นในตลาดที่ไม่เยอะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นมาทำเองเป็นร้านที่ไม่ได้มีสาขาเยอะหรืออะไรเงี้ยก็จะอยู่ในทองหล่อเอกมัยร้านลับๆหรือเป็นร้านที่แบบ
อ๋อ ร้านลับ
มีราคาแพงอ่ะฮะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยตลาดเนี้ยมันก็มีความน่าสนใจ เราก็อยากจะนำพวกวัตถุดิบดีๆคุณภาพสูง มาให้ คนไทยเนี่ยเหมือนกับได้ลองได้ทานกันในแบบราคาที่มันเข้าถึงได้กินได้บ่อยๆกินได้ทุกวันอะไรเงี้ยครับก็เป็นจุดเริ่มต้น
ๆโอ้โห ที่แต่เท่าที่ผมฟังอ่ะมันมีอีกอย่างด้วยว่า ใช้คำว่าพรีเมียมของเราไม่เท่ากันพรีเมียมของเรานิยามไม่เหมือนกัน
อ่า ครับ
อ่ะอย่างเวลา แฟน MAGURO ที่เคยกิน MAGURO เนี่ยรวมถึงผมด้วยเนี่ยเวลาคุณเข้ามาเนี่ย
อืม ฮะ
คุณสังเกตนะถ้าคุณไป MAGURO นะถ้าเป็นลูกค้าเจ้าใหม่นะไปปั๊บผมสั่งอาหารเสร็จปั๊บก็จะมีนี่คางกุ้ง
ครับ
มาเสิร์ฟให้ด้วยมีถั่วและญี่ปุ่น
อ่า อ่า อันนี้แปลว่าแฟนตัวจริง
แล้วก็มีน้ำซุปแล้วผมก็บอกเอ๊ะมันชาร์จเพิ่มป่าวะผมก็เลยถามตอนนั้นไม่รู้นะก็เลยถาม
อืม ฮะ
ขอได้เรื่อยๆค่ะขอได้ฟรีค่ะผมบอกเฮ้ย มันให้มากกว่าที่ขอด้วยนะ
ใช่
คือพรีเมียมด้วยและให้มากกว่าที่ขอด้วย
ใช่
เลยแบบว่าเอ๊ะพี่ มันคือทำแล้วไม่ขาดทุนใช่ไหมพี่
<laughs> มันมีกำไรนะแต่ว่าเราเน้นแบบ
เออ
ความยั่งยืนอ่ะ
อืม
จริงๆเราทำธุรกิจตั้งแต่สาขาแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเอาวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเราไม่ได้เอาแค่วัตถุดิบของญี่ปุ่นมาให้คนไทยได้กิน
อืม
แต่ว่าเรานำเอาวัฒนธรรมที่เรียกว่าการให้ หรือว่าการให้มากกว่าที่ขอที่เราเรียกกันเองภายในบริษัทหรือว่าถึงลูกค้าเนี่ย
อืม
นำเอาเข้ามา เพื่อจะถ่ายทอด สู่ลูกค้ามันก็จะออกมาในสะท้อนออกมาในมิติต่างๆอ่ะไอการให้มากกว่าที่ขอเนี่ยเราถ้าเราพอจะเข้าใจวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นหรือลักษณะนิสัยของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีความแบบ อยากที่จะให้หรือ บางทีให้มากกว่าสิ่งที่เราคาดหวังอ่ะ
อ่า
หลายๆอย่างเวลาเราไปกินข้าวตามร้านอาหารเงี้ยบริการมันก็จะพรีเมียมเกินกว่าที่เราคาดหวัง เราจ่ายด้วยราคาเท่านี้เฮ้ยเราออกเดินออกไปจากร้านเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน น่าจะแพงกว่านี้อ่ะ
เออ อ๋อ
ทั้งในเรื่องของวัตถุดิบเองการให้บริการทุกๆอย่างทุก element ของเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความประทับใจกับเรื่องตรงเนี้ย นะเราก็เลยจับ นำออกมาครอบอยู่ใน MAGURO กรุ๊ปของเรา
โอ้โห
นะครับในการทำธุรกิจตั้งแต่สาขาแรก อาจจะกำไรของเราในวันแรกอ่ะ อาจจะไม่ได้เยอะมาก
อืมอืมอืม
นะแต่ว่าเราก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากลูกค้ามากๆนะเนื่องจากว่าเราต้องการทำธุรกิจแบบคนญี่ปุ่นน่ะที่เขาอยู่กันยาวๆอ่ะ
โอ้โห อ่า
อยู่กันแบบเป็นหลักแบบ10 ปี100 ปีอะไรเงี้ยเราไม่ได้มองระยะสั้นๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหงั้นผม
คิดว่ามันยั่งยืน
พี่พูดขนาดนี้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยความยั่งยืนของคุณภาพเนี่ยที่ขอแบบพี่จัดมาให้ผมสองเมนูใช่ไหม
ฮะ
เท่าที่
ใช่ฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง
ผมอยากรู้ว่าสิ่งที่ผมจะได้รับเนี่ยในการกินซาชิมิ
อ่า
ที่ MAGURO จริงๆไม่ใช่หรอกคือเราอุดหนุนเขาอยู่แล้วแหละแต่แบบว่าเอ๊ะเวลาคนกินซาชิมิเนี่ยเขาก็คงคิดว่าเฮ้ยก็คงไม่ต่างมั้งก็คงเหมือนกับทั่วไปมั้งแต่คุณลองมาดูซาชิมิมาโอ้โห
ครับ อืม ลองดูว่ามันสดมากขนาดไหนที่วันนี้ถ้าสั่งมาขนาดนี้แล้วทานไม่หมดผมไม่ออกจากร้านนะ
โอ้โห
<laughs> เราต้องทานให้หมดนะครับ
ตายแล้วเขินจังเลย
ชิ้นใหญ่
คือ
หนึ่งคือชิ้นใหญ่คือ
โอ้โห
จริงๆมันก็จะมีการ cutting ในแบบของเรานะครับซึ่งก็เรียกว่า เป็นเอกลักษณ์ของตัว MAGURO เองการจัดจานหรืออะไรต่างๆเนี่ย ลูกค้าถ่ายรูปไปเนี่ย พอมีคนเห็นเนี่ยเขารู้ได้เลยว่าอันเนี้ย ซูชิร้านไหน
อ่า
ครับ
โอ้โห
มันก็จะในเรื่องของความสดใหม่ ความใหญ่ของชิ้นขนาดซึ่งเราให้เต็มที่
ผมขออนุญาตคีบนะชิ้นนี้นะโอ้โห
นะในราคานี้
คุณผู้ชมเอ๋ย
อ่า โอ้ช่ำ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 
เนี่ย เนี่ย อ๋อนี่จะบอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้มา8ปีและปีที่9 10 11
<laughs> จริงๆมันก็คือเป็นส่วนประกอบหนึ่ง
อื้อหือ
นะแต่จริงๆหลักการก็คือเราก็จะสะท้อนความเป็น MAGURO ออกมาในทุกรูปแบบอันนี้ก็แค่เป็นส่วนหนึ่ง
มา ขออนุญาตนะเดี๋ยวแบบเอ้ยมันจะไม่มีชิมเลยก็จะแบบเอ้ยแบบ
ครับ จะแห้งไปนิดนึง
เออจะแห้งไปอ่ะคุยถือว่าคุยไปชิมไปนะผมนะ
อ่า ฮะ นี่เรียกว่าหิว
หืม
เต็มปากเต็มคำ
อืม
นะฮะ เต็มปากเต็มคำ
นิดนึงนะก่อนจะไปอีกก่อนจะไปอีกเมนูผมอยากรู้ว่าในการจัดการความสดซึ่งเป็นหัวใจที่ทำให้แบบลูกค้ากลับมาเนี่ย
ครับ อืม
ลูกค้ามี feedback ยังไงบ้างเวลาเห็นซาชิมิแบบนี้
คือ จริงๆลูกค้าของเราเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าประจำซะเยอะ
อ่า
นะเวลาที่เขามาเนี่ยเขาก็ เล่าถึงสาขาแรกๆกันละกันนะก็เราเสิร์ฟซูชิออกมาแบบนี้ลูกค้าก็จะเกิดภาพจำว่าเฮ้ย MAGURO เนี่ยคือ ชิ้นใหญ่
อ่า
ได้ความสดได้ความคุ้มค่า สิ่งนี้มันเหมือนกับประทับเข้าไปในใจของลูกค้าตั้งแต่ สาขาแรกๆของเราซึ่งมันทำให้เราเหมือนกับได้รับ feedback ที่ดีมากๆจากลูกค้า นะฮะก็สิ่งนี้ทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้แล้วก็ทำให้ยังมีเราอยู่ทุกวันนี้
โอ้โห
ครับ
แต่อย่างว่าแหละฮะผมว่าญาติขยับมาร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ได้เพราะซาชิมิอย่างเดียวก็คงไม่ใช่
ก็คงไม่ใช่
มันก็ต้องมีความหลากหลายของอาหารอ่ะมีอีกเมนูหนึ่งเข้ามาโอ้อันนี้คืออะไรพี่
ถูกต้องครับ อันนี้เซริวโรครับผม
โอ้โห
ว้าวไหมครับ
คือมันว้าวมากเพราะเป็นกุ้งลายเสือ
ใช่ก็จะเห็นได้ว่าเหมือนกับ
นี่
ร้านอาหารของเราเนี่ยไม่ใช่อาหารที่มันเป็นลักษณะที่เป็น traditional ญี่ปุ่น
อือหือ
อย่างเดียว เราก็มีความขบถอยู่ หมายความว่าเหมือนกับเรามีความใส่ความเป็นตัวเองใส่ความเป็น MAGURO เข้าไปก็จะสังเกตจะสมมุติว่า
อืม
ซอสที่ราดออกมาอย่างเงี้ย นะมันก็จะมีความเป็นฟิวชั่นเราปรับรสชาติให้มันแบบ
อืม อ๋อ
คุ้นเคยหรือว่าถูกปากกับคนไทย นะเพราะนั้นเวลาที่ ลูกค้ามาทานรู้สึกเฮ้ยว้าว ฉันไปกินที่ญี่ปุ่นฉันก็ไม่ได้แบบนี้
หลายหลายคนอยากเข้าใจว่า MAGURO กรุ๊ปมีแค่ MAGURO นะฮะ
นะ
MAGURO กรุ๊ปมีอ่ะเจ้าของพูดเลย
ตอนนี้เรามี 3 แบรนด์นะครับก็จะเป็น MAGURO เองมี Something Together ที่จะเป็นร้านอาหารสไตล์แบบปิ้งย่างเกาหลีนะแล้วก็ น้องใหม่อย่างฮิโตริชาบูที่เพิ่งเปิดมาได้ปีกว่าๆก็จะเป็นชาบูสุกี้สไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับว่าวัตถุดิบก็จะมีความพรีเมียมคล้ายๆกันแบบ
อ่าคืออย่างที่ผมเคยคุยอ่ะ
ครับ
8 ปีของพี่อ่ะมันเป็น8ปีที่แบบมันผันผวนนะเพราะว่า
อืม ใช่ครับ
ปีนี้2567ใช่ไหมตัดลบกลับไป8ปี2567นี้ก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่9ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มก่อตั้งก็จะประมาณ2
สาขาแรกเราก็คือเปิดที่ปี 2015
โอ้โห
อ่า
2015 2016 2017 2018แล้วก็มีโควิด -19 แล้วก็ปัจจุบัน
2016 ไล่เรียงมาเรื่อยๆใช่ครับ ใช่
ช่วงเวลาการเติบโตของพี่มันมีความผันผวนมากคือแบบโอ้โหการเติบโตมาลูกค้าดีสุดมาถึงเวลาเจอโควิดอ้าวฉันจะไปยังไงแล้วมาอย่างเงี้ย
ฮะ อืม อ่า
คือถ้าเป็นธุรกิจอื่นผมจะถามพี่ว่าพี่ครับเคล็ดลับการเติบโตคืออะไรครับ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเป็น MAGURO ผมจะถามพี่ว่าพี่ครับพี่รับมือกับความผันผวนยังไงบ้างครับ
ผ่านมาได้ยังไง
ใช่ครับ
ดีกว่าใช่ไหม
เออ
จริงๆตั้งแต่เราเปิดร้านแรกเนี่ย พอร้านที่สองเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะเปิดแบบเราไม่ได้รีบเร่งในการเปิด
อืม
เหมือนกับเราก็พัฒนาตัวเองไปด้วยรักษามาตรฐานรักษาคุณภาพ การให้บริการเองหรือว่าจะเป็นตัววัตถุดิบเอง ทุกๆอย่างเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในสายตาเราหมดอะนะเพราะนั้น การเปิดสาขาที่2ที่3เนี่ยมันจะค่อยเป็นค่อยๆไป
อืม
นะฮะแล้วก็สาขาทุกสาขาที่เราเปิดอ่ะก็เรียกได้ว่า ภายใน1เดือนเนี่ยหรือภายในไม่กี่วีคเนี่ยเราจะเห็นภาพของแบบคนต่อคิวได้เลย
อืม
ภายในแค่แบบ แป๊บเดียวเราเป็น Talk of the Town ของ ในโซนนั้นๆที่เราไปเปิด
โอ้
ครับอันนี้ก็เป็นความเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนเรามาเจอวิกฤตที่เรียกว่า โควิด -19
โอ้โหแสดงว่าในช่วงนั้นน่ะพี่คือเราอาจจะยังไม่ได้แบบโฟกัสว่าโอเคฉันกำลังจะเดินไปตีระฆังที่ตลาดหลักทรัพย์แต่เหมือนตอนนั้นคือการทำธุรกิจอะผมเข้าใจว่าทุกคนมันต้องทำให้ดีที่สุดแต่เหมือนว่าเอ๊ะณตอนนั้นเนี่ยวิกฤตโควิดมันเหมือนมันก็พร้อมจะผุดโอกาสใหม่ๆให้เราด้วยไหม
อืม อ่า อืม ใช่ใช่ก็อย่างที่มันผุด something together ขึ้นมาหรือว่า พอหลังจากจบโควิดแล้วเนี่ยเราก็มีการเราจริงๆเรามีการมอนิเตอร์พฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยตลอดอยู่แล้วนะครับว่าเทรนด์เป็นยังไง พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลูกค้าซึ่งก็ต้องบอกว่าสมัยนี้มันเปลี่ยนกันเร็วมากๆนะครับลูกค้ามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับหนึ่งในนั้นที่เราเข้าไปศึกษาก็คือการ พฤติกรรมการกิน ส่วนใหญ่เนี่ยก่อนโควิดเนี่ยก็จะมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งใหญ่ๆใช่ไหมครอบครัวใหญ่ๆแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มอนิเตอร์ได้ว่าเฮ้ย
อ่า
ลูกค้ามาใน รูปแบบที่แบบ2คนมาทานคนเดียวก็มีนะครับซึ่งเป็น solo dining นะครับเราก็หยิบเอาพฤติกรรมตรงเนี้ย นำมาทำเป็นแบรนด์ของเราที่เรียกว่าฮิโตริชาบู นะครับซึ่งก็จะเป็นสุกี้หรือชาบูแบบหม้อหนึ่งทานคนเดียวแบบนั้นนะครับซึ่งก็เราเปิดสาขาแรกขึ้นที่พารากอนเนี่ยก็เรียกได้ว่าคนเต็มตลอดเป็นภาพของการต่อคิวแบบโอ้โห
อ๋อ
ล้นหลามเลยแหละ
โหแต่
ผมว่า ตอนนั้นก็เป็นอะไรที่เราเองก็รู้สึกประทับใจนะครับกับแบรนด์นี้ของเราเหมือนกัน
ผมจะเหลือประมาณ3คำถามสุดท้ายครับพี่
ครับ
ว่าเอ๊ะเราจะ ไปยังไงกันต่อละกันเพราะว่า
อืม
การที่เรากำลังจะเดินเข้าตลาดเนี่ยชีวิตมันแบบเรียกว่ามัน
ครับ
change life changing
อ่าอ่าเป็นจุดเปลี่ยนจุดใหญ่จุดหนึ่ง
มันจะใหญ่มาก
ฮะ
ผมเลยอยากรู้ว่าคำถามสุดฮิตเลย
อืม
IPO เสร็จปั๊บเรากำเงินก้อนหนึ่งมาเอ๊ะ
อืม
เราจะเติบโตยังไงว่าเอ๊ะ
ฮะ
เราจะขยายสาขาเพิ่มอย่างเดียวไหมหรือว่ามันจะเหมือนกับธุรกิจร้านอาหารอื่นที่มันต้องมีการออก
อืม
Product เพิ่มเติม
ครับ
หรือว่าเอ๊ะ New S Curve เรามันจะไปยังไงเพราะว่าโอ้โหถ้ามันเติบโตมาขนาดนี้รายได้มันแตะหลักพันแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
มันจะไปยังไงต่อ
อ่าจริงๆต้องบอกว่ารายได้เราแตะหลักพันเนี่ยในขณะที่สาขาในแต่ละแบรนด์ของเราเนี่ยยังมีน้อย อย่าง MAGURO เองเนี่ยก็10กว่าสาขา แล้วก็ทางอีก2แบรนด์เนี่ยตัวเลขยังไม่ถึง2 digit เลยจำนวนสาขา ซึ่งเราทำได้ถึงหลักพันล้าน ในวิกฤตโควิดเนี่ยเราผ่านมาได้ด้วยตัวเลขบวกด้วยนะ
อื
ซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่าความแข็งแรงของแบรนด์เรา แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยมันทำให้เราผ่านวิกฤตมา แล้วก็สร้างความเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ พอหลังวิกฤตโควิดเนี่ยกราฟของเราเรียกได้ว่าชันมากๆ
เป็นเอ็กซ์โปเลย
ตั้งปีใช่ขึ้นมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ปี
โอ้
2021 22 23เนี่ยมันเติบโตต่อเนื่องขึ้นทุกปี เป็นกราฟที่ชันทั้งตัว revenue เองหรือว่าตัวอัตราผลกำไรความสามารถในการทำกำไร
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยเรามองตัวเองว่า หลังจากที่เรา เข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ ทุนพวกนั้นเนี่ยในการขยายสาขา นะครับเนื่องจากสาขาเรายังมีน้อย แล้วก็สร้างแบรนด์ใหม่ๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของเราอยู่แล้ว
อ่า
ขยายสาขา เปิดแบรนด์ใหม่ๆ ซึ่งจะบอกว่าโอกาสในการเปิดแบรนด์ใหม่ๆ เราเป็นนักหาโอกาสอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าอาหารประเภทไหนก็ตามที่มันอยู่ใน megatrend หรือว่าเป็นโอกาสที่เรามองเห็นเนี่ยเราสามารถหยิบนำมาเหมือนกับนำมาสร้างมาพัฒนาได้ในเวลาอันรวดเร็ว
อืมอืม
เนื่องจากเรามีทีมR&D ที่มีความแข็งแรง แล้วก็มีองค์ความรู้ในเรื่องของอาหารเนี่ยอย่างลึกซึ้ง ต้องบอกว่าอย่างลึกซึ้งจริงๆนะครับ ซึ่งเขาสามารถจับมา mix กันก็ได้นะครับ
อืม
มันทำให้เกิดความแตกต่างในแต่ละแบรนด์ที่เราออกมา
โอ้มันเป็น
เพราะนั้นเรามองการเติบโตของเราเนี่ยเรียกว่าเป็น S curve ตัวใหญ่นะครับ เราก็จะมี S curve ตัวใหม่ๆ มาให้ได้เห็นกันนั่นแหละ
โอ้โหก็ต้อง
ครับ
เฝ้าใช้คำว่าไม่ใช่เฝ้าจอทีวีนะ เฝ้าจอดูความเคลื่อนไหวของนี้เลยอะ
ติดตามติดตาม
ต้องติดตาม
ติดตาม ครับ
แสดงว่าณวันนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงการเติบโตด้วย passion ด้วยสิ่งที่เราเข้าใจกันเป็นอย่างดี
ครับ
มองตัวเองไหมพี่ว่าเอ๊ะวันนี้สมมติว่าวันนี้เด็กชาย MAGURO เนี่ยอายุ 8ย่าง9ปีแล้ว
อ่า ครับ
มองไปในอนาคตสิเด็กคนนี้เนี่ยวันนี้ได้นมได้น้ำได้อาหารได้ปลาแซลมอนได้อะไรดีๆอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เอ๊ะอนาคตเรามองเห็น MAGURO เป็นยังไง
คือถ้าเรามองในภาพยาวๆเลยเนี่ย vision ของบริษัทเราเองเนี่ยเราอยากที่จะเป็น องค์กรชั้นนำผู้มอบประสบการณ์ ที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า อันนี้ผมอ่านแบบตามวิสัยทัศน์ของเราเลยนะ แล้วมันก็เป็นเรื่องนั้นจริงๆ ถ้ามันจับมาเป็นขยายจับมันมาขยายความเนี่ยเราพูดได้เป็นวันเลยแหละ นะก็คือจริงๆมันก็คือเอาความ give more ใส่ลงไปในนั้น
อืม
มอบประสบการณ์ที่คุ้มค่าให้กับลูกค้าผ่านมื้ออาหาร นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถเราพิสูจน์ได้เห็นว่าเรามีแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับ
อืม
เรามีเกาหลีเราในอนาคตอาจจะมีอย่างอื่นอีก ตามมาเรื่อยๆนะครับ การเติบโตของเราก็จะเป็นเรียกว่าเติบโตในแนว ขึ้นไป ชันๆเลยแหละผมคิดว่านะเรามองตัวเองแบบนั้น
อืม
เรามี passion กับมันเรามีความคิดสร้างสรรค์เรามองหาโอกาสเก่ง
อืม
นะฮะเพราะนั้นเรามองเด็กชาย MAGURO เนี่ย จะเป็น ผู้ใหญ่ที่ เต็มไม้เต็มมือ ในวันข้างหน้า
โอ้โห
วันนี้ก็อาจจะอวบๆอยู่แล้วนะฮะ
<laughs> ชอบชอบ
ก็จะเป็นคนดีเป็นคนดีเด็กชาย MAGURO
ผมเชื่อแบบนั้นแล้วผมว่าเราทุกคนรอการเติบโตของเด็กชายคนนี้สุดท้ายเลยว่าพี่ครับ
อืม
วันที่พี่ทำ MAGURO มาเนี่ย MAGURO พี่ทำให้
ฮะ
MAGURO มากเลยพี่ขอบคุณเขาผ่านการทำของที่ดีรักษาลูกค้ามา
อืม
แต่ถ้าเราอยากพูดอะไรถึงสมมติผมเป็นเด็กชาย MAGURO ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
พี่อยากขอบคุณอะไรเขา
ขอบคุณเด็กชายคนนี้ใช่ไหม
ในช่วงที่เราแบบปลุกปั้นกับมันมาแล้วมันทำให้เรากำลังมีอนาคตที่เติบโตมากไปกว่านี้แล้วเนี่ย
อืม อืม
ถ้าผมเนี่ยเป็นเด็กชาย MAGURO ที่แบบอยู่กับเขามาเนี่ยอยากขอบคุณอะไรเขา
ครับ อ่า ขอบคุณที่เขามีความสม่ำเสมอ ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะการที่เราดีได้วันใน2วันแรก มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราดีแต่ถ้าเราดีแล้วเรายืนระยะได้เนี่ย
อืม
อันเนี้ย ลูกค้าหรือว่าตัวเราเองจะเห็นคุณค่ากับมัน นะอย่างเด็กชาย MAGURO เนี่ย วันแรกเขาก็เป็นอย่างเงี้ย
อืมอืม
จนวันนี้เขาก็เป็นแบบเนี้ย
อืม
นะ ความดีของเขาตรงเนี้ยผมต้องยกย่องเขาเลยว่าอันเนี้ยคือทำให้เด็กชาย MAGURO เนี่ยโตมาถึง9ปีแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไปอนาคต
เปรียบเสมือนนายกมาพูดคำขวัญวันเด็กนะฮะ <laughs>
ใช่อะไรยังไงอย่างนั้นเลย
แต่ผมเชื่อว่าอยากถามเพราะผมว่าพี่ก็เนี่ยอยากมีอะไรขอบคุณเขาแหละ แล้วก็แบบวันนี้ผมขอบคุณในช่วงเวลาคุณภาพมากครับ
<laughs> ครับ
ผมจะรีบขอบคุณพี่แล้วก็จะกินเลยนะครับขอบคุณพี่โชคมากครับ
ฮะ ได้เลยฮะได้เลย ขอบคุณนะครับครับผม
<laughs> มากครับ